สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือเสียง ข้ามภพ ย้อนเวลาเยียวยาปัจจุบัน Through Time into Healing ผลงานของ ดอกเตอร์ไบรอัน แอล. ไวส์ อี พี ที่ ยี่สิบห้า ตอนการสำรวจตัวเอง กุญแจอีกดอกที่ไขสู่การรำลึกอดีตชาติ ชีวิตและสิ่งแวดล้อมของคุณในปัจจุบันนี้มักจะแฝงรหัสบอกใบ้เกี่ยวกับอดีตชาติอยู่ด้วย ดังนั้นในยามที่คุณรู้สึกผ่อนคลายหรือมีเวลาว่าง ก็ให้ลองพยายามวิเคราะห์ตัวเองดูด้วยท่าทีที่ดึงตัวเองออกมา และพยายามไม่ตัดสินให้คุณค่า ให้พยายามสังเกตและทดสอบถึงปัญญาและความสามารถของตัวคุณว่ามีมาจากที่ใด สืบทอดมาจากบิดามารดาใช่หรือไม่ หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับอดีตชาติ สำหรับปัญญาความสามารถที่สืบทอดมาจากอดีตชาติ ตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็เห็นจะได้แก่โมซาร์ท ซึ่งสามารถแต่งซิมโฟนีได้ตั้งแต่อายุห้าขวบ มันจะเป็นการง่ายมากถ้าตั้งสันนิษฐานว่า ชาติที่แล้ว โมซาร์ทเคยเป็นนักดนตรีมาก่อน ได้พัฒนาความสามารถและปัญญาทางด้านนี้มาอย่างต่อเนื่อง และนำพรสวรรค์นั้นติดตัวข้ามมายังชาตินี้ด้วย ความถนัดในภาษาใดภาษาหนึ่ง หรือรู้สึกสนิทชิดเชื้อกับวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเครื่องบ่งชี้ได้ถึงอดีตชาติเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ในการบรรยายครั้งหนึ่ง ผมพบชาวคอเคเชียนที่มาจากรัฐโอคลาโฮมา ซึ่งจะเดินทางไปจาเมกาทุกครั้งที่มีวันหยุด เขารักผู้คนและวัฒนธรรมของที่นั่นมาก และมีความเข้าใจจาเมการาวกับเป็นคนในท้องถิ่นนั่นเอง ที่สำคัญคือเขาจะรู้สึกเหมือนกับได้กลับบ้านในครั้งแรกที่เขาได้ไปเยือนจาเมกา คุณอาจจะใช้ความสามารถพิเศษในปัจจุบันเป็นจุดพิจารณาที่สำคัญในการเรียกความทรงจำจากอดีตชาติ โดยผ่านเทคนิครำลึกความทรงจำ ด้วยการสะกดจิตหรือการสร้างจินตภาพ ประสบการณ์ไม่ดีที่เคยเกิดกับตัวคุณในอดีตชาติ อาจจะกลายรูปมาเป็นความหวาดกลัวในชาติปัจจุบันก็ได้ จงสำรวจตัวเองให้รู้ว่าหวาดกลัวสิ่งใดบ้าง ถามตัวเองว่าความหวาดกลัวนั้นมีมูลเหตุมาจากไหน และทำไมจึงกลัว มีเหตุอะไรเกิดขึ้นในตอนที่คุณเป็นเด็กที่เป็นสาเหตุหรือเปล่า คุณหวาดกลัวสิ่งนั้นอยู่เสมอๆหรือไม่ ถ้าคุณหาสมมุติฐานที่มาของความหวาดกลัวเหล่านี้ไม่ได้ และรู้สึกคล้ายกับว่ามันติดตัวคุณอยู่ตลอดเวลา ก็จงทดลองใช้เทคนิคการเล่นเทคนิคความฝัน หรือเทคนิคการสร้างจินตภาพ บางทีคุณอาจจะค้นพบสมมติฐานดังกล่าวจากอดีตชาติก็ได้ เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องย้ำว่า หากต้องการประสบความสำเร็จในการทำแบบฝึกหัดนี้ คุณจำเป็นต้องมีท่าทีของการไม่ตัดสิน หรือให้คุณค่าใดๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจับเรื่องความกลัวน้ำของตัวเองโดยกล่าวว่า ใช่แล้วฉันกลัวน้ำ ฉันเป็นคนขี้ขลาดตาขาวก็แค่นั้นเอง คุณย่อมจะไม่มีทางพบสาเหตุที่อาจเกี่ยวข้องจากอดีตชาติได้เลย แม้บางคนจะรู้สึกสนิทสัมพันธ์กับวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่ง แต่บางคนก็กลับไม่รู้สึกเป็นมิตรกับสถานที่บางแห่ง แม่บ้านลูกสามคนหนึ่งเล่าว่า ตอนที่เธอและสามีเดินทางไปฮันนีมูน เมื่อเครื่องบินบินถึงสนามบินเอเธน เธอกลับรู้สึกหวาดผวา และยืนยันที่จะออกจากประเทศกรีซในทันที พวกเขาบินต่อไปยังโรมและปารีส ใช้ชีวิตในช่วงดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันอย่างมีความสุข โดยไม่เกิดความรู้สึกผิดปกติแต่อย่างใด หลายปีต่อมา เธอไปบำบัดด้วยวิธีรำลึกอดีตชาติ และสามารถจดจำชีวิตในอดีตชาติที่เคยเกิดในประเทศกรีซได้ เธอพบว่าตัวเองเคยถูกผลักตกเหวตายโดยฝูงชนที่ไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงกับความเชื่อของเธอ อาจจะมีคนแย้งว่าความหวาดผวาที่เกิดขึ้นในขณะที่เธอไปถึงประเทศกรีซเป็นผลมาจากความกดดันที่เธอรู้สึกกับการเริ่มต้นชีวิตแต่งงาน แต่การที่อาการเหล่านี้กลับหายไปเมื่อเธอไปยังประเทศอื่นๆ ย่อมเท่ากับปฏิเสธข้อโต้แย้งนั้นไปโดยปริยาย บางคนสัมผัสกับรหัสบอกใบ้ร่องรอยของอดีตชาติได้จากความรู้สึก เหมือนได้เคยผ่านพบประสบการณ์นั้นมาก่อน ทั้งๆที่เพิ่งเคยไปเยือนที่แห่งนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิต ภายหลังที่ได้เสร็จสิ้นการบรรยายในครั้งหนึ่งของผม มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอายุราว ห้าสิบ ปี เล่าให้ผมฟังถึงการไปเที่ยวที่ประเทศอิตาลี ที่พวกเขาได้ไปเยือนเป็นครั้งแรก โดยที่ทั้งคู่พูดภาษาอิตาเลียนไม่ได้เลยแม้แต่คำเดียว พวกเขาได้เช่ารถขับเที่ยวไปทางภาคเหนือของอิตาลีและเกิดหลงทาง ด้วยความกังวลที่เห็นความมืดค่อยๆโรยตัวปกคลุม พวกเขาจึงขับรถเข้าไปในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นเอง ผู้เป็นภรรยาก็เกิดความรู้สึกประหลาด เหมือนได้เคยประสบเหตุการณ์นั้นมาก่อน เธอรู้สึกคุ้นเคยกับเมืองเล็กๆแห่งนั้นอย่างบอกไม่ถูก สามีของเธอได้บรรยายประกายตาประหลาดของเธอในขณะนั้น และที่ทำให้เขาต้องตกตะลึงก็คือ ภรรยาของเขาเริ่มใช้ภาษาอิตาเลียนพูดคุยกับคนในหมู่บ้าน ซึ่งเข้าใจว่าเธอรู้ภาษานั้นเป็นอย่างดี ในความเป็นจริงแล้ว เธอไม่เคยเรียนหรือเคยพูดภาษาอิตาเลียนมาก่อนเลยในชีวิต คุณเคยนึกขึ้นมาได้เองว่าได้เคยไปยังสถานที่ต่างๆในสภาพร่างกายที่แตกต่างกันไป และใช้ชีวิตอยู่ในกาลสมัยต่างๆหรือไม่ ที่อาจจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่การฝันกลางวัน เด็กๆมักจะเล่าว่าเกิดความรู้สึกแบบนี้บ่อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นความทรงจำจากอดีตชาติ แม้แต่ผู้ใหญ่หลายคนก็เคยเกิดความรู้สึกเหล่านี้เช่นเดียวกัน คุณเคยสังเกตหรือไม่ถึงเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดให้เข้าไปหาใครบางคน อย่างที่คุณอธิบายไม่ถูก หรือเคยสงสัยความรู้สึกที่ไม่ถูกชะตากับใครบางคนโดยไม่มีสาเหตุบ้างไหม พวกคุณอาจจะเคยใช้ชีวิตด้วยกันมาก่อนก็เป็นได้ ลองสำรวจความชอบ ความเกลียด การแต่งกาย และอุปนิสัยความเคยชินของตัวคุณเองว่ามีบุคลิกโน้มนำไปในทางไหน สำรวจบ้านของคุณเองว่ามีงานศิลปะและอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้าง และตกแต่งเป็นรูปแบบใด เปิดใจให้กว้าง และควบคุมจิตให้สงบแจ่มใส คนไข้รายหนึ่งของผมไม่สามารถบอกรูปแบบแนวการสะสมของเธอออกมาได้ เธอปฏิเสธการรู้สึกผูกพันกับวัฒนธรรมใดหรือยุคสมัยใดเป็นการเฉพาะ แต่เพื่อนของเธอที่มาด้วยกลับสามารถชี้สรุปได้ว่าบ้านของคนไข้คนนี้เต็มไปด้วยศิลปะวัตถุของญี่ปุ่นในศตวรรษที่ สิบเก้า เพราะฉะนั้นคุณจะต้องผ่อนคลายและไม่มองข้ามสิ่งซึ่งอยู่รอบๆตัวคุณ ไม่ต้องสงสัยว่าข้อมูลทั้งหลายจะจริงหรือไม่ จิตของคุณเองที่สร้างข้อมูลดังกล่าวขึ้นมา และการฝึกสังเกตก็มีผลอย่างเดียวกับการฝัน กล่าวคือ กระบวนการของมันสามารถกระตุ้นจิตของคุณให้ได้ข้อมูลของอดีตชาติที่สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้น เป้าหมายในขั้นต้นของคุณก็คือ การเปิดประตูและสร้างหนทางเดิน ต่อจากนั้นเมื่อมีประสบการณ์มากขึ้น คุณก็จะวิเคราะห์ได้ดียิ่งขึ้น คุณจะรู้เองว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อใด ตอนเทคนิคการเล่นเกมเพื่อเข้าสู่อดีตชาติ การคิดโยงข้อความหรือถ้อยคำที่บรรจุนัยยะทางอารมณ์ความรู้สึก ก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่ช่วยให้คุณรำลึกอดีตชาติได้ มีถ้อยคำสากลอยู่จำนวนหนึ่งที่อยู่เหนือพ้นวัฒนธรรมและชีวิต เนื่องจากเป็นสัจพจน์ที่ใช้กันอยู่ในทุกยุคทุกสมัย ผมได้นำถ้อยคำจำนวนหนึ่งที่ผมได้ปรับปรุงมาจากหนังสือ เรื่องค้นพบอดีตชาติของคุณ หรือ Discovering Your Past Life ซึ่งแต่งโดยกอเลียแชดวิกมาแสดงไว้ข้างล่างนี้ คุณอาจจะเพิ่มเติมข้อความหรือถ้อยคำของคุณเองได้โดยเสรี เมื่อใดที่คุณรู้สึกผ่อนคลาย จงหลับตา คิด หรือพูดถ้อยคำคำหนึ่งออกมา แล้วสำรวจดูว่าเกิดภาพ ฉากและความรู้สึกอะไรในจิตบ้าง หรืออาจจะบันทึกถ้อยคำเหล่านี้ลงเทปแล้วเปิดฟังก็ได้ ใช้เวลาตามสบาย วนเวียนอยู่กับถ้อยคำแต่ละคำ ในขณะที่ภาพเหตุการณ์และความรู้สึก ปรากฏและเคลื่อนผ่านจิตของคุณ คำเหล่านั้นมีดังต่อไปนี้ สงคราม โบสถ์ สันติภาพ หอก ทะเลทราย มหาสมุทร การสวนสนาม ภูเขา เรือ ถ้ำ ปืน พระอาทิตย์ตกดิน มีด ความเจ็บปวด คลื่นมวลชน ดนตรี แขวนคอ เจ้าหน้าที่ ประหารชีวิต ม้า ผู้อดอยาก สัตว์ป่า ความหิวโหย น้ำท่วม ทาส ยาพิษ พระราชา ผู้บำบัดรักษา หนังสือ แพทย์พยาบาล การเขียนด้วยปากกา ร่างกาย ท้องฟ้ายามราตรี งานศพ ดวงดาว การเกิด จากนั้นให้จดบันทึกภาพที่ปรากฏขึ้นในจิตและใช้เป็นข้อมูลต่อไปสำหรับการค้นหารูปแบบหรือแนวเรื่องของอดีตชาติหรือใช้เป็นตัวนำเพื่อรำลึกความทรงจำหรือการสร้างจินตภาพตัวอย่างเช่นถ้าคุณคิดถึงคำว่าทหารแล้วมองเห็นตัวเองกำลังเดินทัพอยู่ในสงครามกลางเมืองคุณก็อาจจะจดบันทึกภาพเอาไว้ในสมุดจากนั้นก็มานั่งทำสมาธิเรื่องดังกล่าวในวันถัดมาหรือสัปดาห์ต่อมาหรือแม้แต่ในเดือนต่อมาการฝึกเช่นนี้จะช่วยเปิดหนทางได้อย่างน่าสนใจ ยังมีเทคนิคการเล่นอีกแบบหนึ่งที่ผมเรียกว่าการมองหน้าซึ่งสามารถช่วยคุณรำลึกอดีตชาติได้เช่นเดียวกัน ขอให้คุณกับเพื่อนนั่งหันหน้าเข้าหากันโดยมีระยะห่างกันประมาณหนึ่งฟุตเปิดไฟสลัวและเปิดดนตรีเบาๆเพ่งมองใบหน้าของเพื่อนพิจารณาดูว่าใบหน้าของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร โดยปกติใบหน้าของเราจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตาจมูกและทรงผมก็อาจจะเปลี่ยนรูปทรงใหม่ เทคนิคมองหน้านี้สามารถฝึกตามลำพังได้ด้วยการอาศัยกระจกเงาพิจารณาการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของตัวเอง ถ้าคุณสังเกตเห็นแสงสีขาวที่แผ่จากศีรษะของเพื่อนหรือจากศีรษะของคุณในกระจกเงาเป็นวงขนาดประมาณหนึ่งนิ้วหรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ว่าคุณกำลังมองเห็นปรากฏการณ์ของกระแสพลังที่แผ่จากร่างกาย หลายคนรายงานว่าได้เห็นแสงพลังออร่าดังกล่าวและบางครั้งก็ยังเป็นแสงที่มีสีสันด้วย ผมเคยศึกษาแสงพลังของหลายคนซึ่งต่างก็บรรยายลักษณะสีสันของแสงพลังออกมาเป็นรูปแบบเดียวกัน เมื่อผมบอกให้พวกเขามองหรืออ่านกระแสพลังของใครสักคนพวกเขาจะบรรยายออกมาได้อย่างคล้ายคลึงกันผมฝึกเทคนิคการมองหน้าครั้งแรกในห้องทำงานพร้อมกับคนอื่นๆพวกเขาต่างก็มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปหน้าสีของหน้าผมดวงตาและอื่นๆอย่างไรก็ตามผมก็ยังกังวลว่าวิธีการง่ายๆเหล่านี้อาจจะโง่เขลาไร้สาระเกินไป หรืออาจเป็นเพียงวิธีการบิดเบือนผัสสะเท่านั้นผมจึงเสนอให้เป็นวิธีหนึ่งสำหรับกลุ่มปฏิบัติการแต่ในที่สุดท่ามกลางบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นของกลุ่มทดลองปฏิบัติการครั้งหนึ่งซึ่งมีคนมาร่วมหลายร้อยคนผมก็ตัดสินใจที่จะลองดู มีการนั่งจับคู่หันหน้าเข้าหากันร่วมร้อยกว่าคู่ภายใต้ไฟสลัวในห้องโถงของโรงแรมและต่างก็จับจ้องใบหน้าคู่ของตนหลังจากผ่านไปชั่วขณะหนึ่งก็ให้หาคู่ใหม่และทดลองทำในลักษณะเดียวกันผลที่ปรากฏออกมาสร้างความรู้สึกประหลาดใจแก่ทุกคนเป็นอันมากส่วนใหญ่จะเห็นใบหน้าของคู่เปลี่ยนแปลงไปเป็นลักษณะซึ่งบางคนก็ดูเป็นใบหน้าที่โบราณมากก็มีบางคนก็เกิดผัสสะทางจิตมองเห็นรูปหน้าที่คล้ายคลึงกับญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วบางคนมองเห็นรูปหน้าที่ชวนให้คิดว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณ บางคนก็มองเห็นใบหน้าที่คู่ของตนได้เคยเห็นจากการรำลึกอดีตชาติหรือสอดคล้องกับคำบอกเล่าของผู้ที่สื่อทางวิญญาณได้ เมื่อทำการสลับคู่และทดลองใหม่ สิ่งที่คนใหม่เห็นก็ยังคงเป็นใบหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะเดียวกัน มีอยู่หลายคนที่มองเห็นแสงพลังเป็นครั้งแรก เด็กชายอายุ สิบสี่ ปีคนหนึ่ง ถึงกับสามารถรับรู้ข้อมูลต่างๆของคู่ได้โดยทางจิต เขาไม่เคยปฏิบัติเช่นนี้มาก่อนเลย นับจากการทดลองครั้งนั้น ผมก็เลยนำเทคนิคมองหน้ารวมเป็นกรรมวิธีอีกอย่างหนึ่งสำหรับโครงการกลุ่มปฏิบัติการต่างๆทุกโครงการ ซึ่งก็ได้ผลดีอย่างคงเส้นคงวา สร้างความสนุกสนานได้ไม่น้อย เคล็ดที่สำคัญสำหรับเทคนิคการมองหน้าก็คือ ต้องกระทำภายใต้แสงไฟสลัว มันจะช่วยปลดปล่อยสมองซีกซ้าย และเปิดทางให้ภาพทางญาณทัศน์ปรากฏออกมาได้อย่างง่ายขึ้น เทคนิคการมองหน้าจะให้นัยยะเกี่ยวกับอดีตชาติต่างๆหลายชาติ เช่นเดียวกับวิธีการอื่นๆ เช่น การสร้างจินตภาพ การเพ่งสมาธิ และการเชื่อมโยงความคิดอย่างเสรี โดยจะช่วยร้อยเรียงภาพความทรงจำในอดีตชาติออกมาได้ จงปล่อยให้ภาพเหล่านั้นขยายและพัฒนาของมันไป อย่าได้วินิจฉัยข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ใบหน้าหนึ่งอาจจะเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งของกลุ่มใบหน้าหรือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดอาจจะคลี่คลายออกมาจากเบื้องหลังใบหน้านั้นก็ได้ คุณอาจจะได้ยินเสียงหรือถ้อยคำบางคำที่สำคัญก็ได้ การไปพบคนทรงที่มีชื่อเสียงบางคน ซึ่งสามารถอ่านชีวิตในอดีตชาติได้ ก็เป็นวิธีการที่น่าสนใจวิธีการหนึ่ง ที่จะช่วยให้เรารำลึกอดีตชาติได้อย่างมีรสชาติ เขาอาจจะสามารถบอกนัยยะที่มีคุณค่าแก่คุณได้ หรือคุณอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างในยามที่เขาพูดออกมา การรับรู้จากการอ่านเหตุการณ์ผ่านคนทรง จะให้ความรุนแรงทางอารมณ์ ไม่มากเท่ากับการรำลึกอดีตด้วยตนเอง ซึ่งจะกระทบถึงคลังของความทรงจำโดยตรง ทำให้ภาพเหตุการณ์และอารมณ์ต่างๆ สัมผัสกับการรับรู้โดยตรง ดังนั้น การรับรู้ผ่านคนทรง จึงไม่มีผลในการบำบัดรักษา อย่างไรก็ตาม การได้พบกับคนทรงที่ดีก็เป็นประสบการณ์ที่ดี ซึ่งอาจช่วยให้ได้ข้อมูลบางอย่างที่กระตุ้นให้จดจำอดีตได้ บีทริส ริช ผู้มีพลังจิตสื่อสารกับวิญญาณได้ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วในนิวยอร์กและไมอามี่ เล่าให้ผมฟังถึงลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่งต้องการอะไรมากกว่าเพียงการรับรู้ข้อมูลทางวิญญาณ ชายผู้นั้นซึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทแห่งหนึ่ง ต้องการล่วงรู้อดีตชาติของตนเอง โดยการใช้วิธีสื่อทางจิตชนิดหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ได้เห็นภาพทางจิต จากการสัมผัสวัตถุที่เป็นของคนคนนั้น บีทริสได้เห็นรูปร่างของชายคนนั้นค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป แขนของเขาคล้ำขึ้น และกล้ามเนื้อกำยำล่ำสันมากขึ้น เธอมองเห็นเขาเป็นนักรบที่เชี่ยวชาญการยิงธนู เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ผู้บริหารของบริษัทอยู่ในนิวยอร์กคนนี้ ชอบกีฬายิงธนูเป็นชีวิตจิตใจ บีทริสล่วงรู้ถึงความสนใจของชายผู้นี้ด้วยการใช้พลังจิตหรือ เธอสามารถอ่านจิตจนกระทั่งรู้ความสนใจของเขา แล้วจึงโยงเรื่องจนได้คำตอบหรือ หรือเป็นเพราะว่าบีทริสมองเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตชาติของเขาจริงๆ และเป็นอดีตชาติที่มีความเกี่ยวข้องกับชาติปัจจุบันด้วย ขณะที่บีทริสกำลังอ่านจิตให้กับลูกค้าอีกรายหนึ่ง ภายในห้องก็พลันมัวสลัวลง แล้วเธอก็เห็นลูกค้าของเธอเปลี่ยนไปเป็นหญิงสาวชาวตุรกี ซึ่งขายกำไลและเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆอยู่ในตลาดเมื่อหลายร้อยปีก่อน หลังจากนั้นลูกค้าได้ถอดเสื้อนอกออกและถลกแขนเสื้อให้ดูกำไลที่สวมอยู่เต็มข้อมือของเธอ แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะขึ้นมา บีทริสมองเห็นกำไลใต้แขนเสื้อของลูกค้าได้โดยการใช้พลังจิตหรือ หรือว่าเธอมองเห็นอดีตชาติของหญิงผู้นี้เป็นแบบนั้นจริงๆ แม้แต่บีทริสเองก็ยังไม่แน่ใจ อีกครั้งหนึ่ง บีทริสมองเห็นลูกค้าหญิงของเธอเปลี่ยนจากชาวฮาวายโบราณเป็นชาวยุโรปตอนเหนือ จากนั้นก็เปลี่ยนกลับมาเป็นตัวตนของเธอในปัจจุบัน แล้วก็หมุนเวียนกลับไปในวัฏจักรเดิม ลูกค้าคนนี้ได้เปิดเผยในเวลาต่อมาว่า เธอใช้เวลาพักร้อนของเธอในสถานที่สองแห่งเท่านั้น คือฮาวายและสแกนดิเนเวีย ยังมีลูกค้าที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอีกคนหนึ่ง ที่บีทริสมองเห็นอีกร่างหนึ่งของเขา ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมโบราณเมื่อหลายพันปีก่อน บีทริสบรรยายถึงวิธีการใช้วัสดุคล้ายช้อนชนิดหนึ่ง ซึ่งนักศึกษาคนนี้นำมาใช้ซัดเหวี่ยงคล้ายกับธนูโบราณ หรือหอกซัดทำนองนั้น เธอยังพูดถึงกระท่อมที่ปลูกเรียงเป็นแนวขนานไปตามแม่น้ำ และพูดถึงชนเผ่าดุร้ายที่อาศัยอยู่เหนือลำน้ำขึ้นไป ศาสตราจารย์ที่สอนวิชาโบราณคดีของนักศึกษาคนนี้ยืนยันว่าไม่เคยมีอาวุธชนิดที่ว่านี้เด็ดขาด แต่ในที่สุดนักศึกษาคนนี้ก็ได้พบภาพของอาวุธชนิดนี้ในหนังสือเล่มหนึ่ง ส่วนบีทริสเองก็ไม่รู้จักอาวุธชนิดนี้มาก่อนที่เธอจะเห็นภาพทางจิตเลย อีกวิธีการหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นความทรงจำของอดีตชาติได้ก็คือ การจัดการเกี่ยวกับสรีระร่างกาย ความทรงจำบางอย่างมีความเกี่ยวข้องกับบางส่วนของร่างกาย คนจำนวนมากเคยได้เห็นภาพเหตุการณ์ของอดีตชาติวาบเข้ามาในขณะที่รับการนวดเพื่อคลายความเครียด การเคลื่อนไหวร่างกาย ปฏิกิริยาตอบสนอง หรือวิธีการอื่นๆเพื่อกระตุ้นสรีระ ตัวอย่างเช่น ผู้ที่เคยถูกหอกแทงเข้าที่แผ่นหลังในอดีตชาติ อาจจะรับรู้เหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บครั้งนั้นได้ ในขณะที่ถูกกดนวดอย่างค่อนข้างแรงณอวัยวะเดียวกันนั้น แต่บางครั้งส่วนที่กระตุ้นให้เกิดการรำลึกก็อาจจะเป็นบริเวณอื่น ที่พบบ่อยก็คือบริเวณน่องและเท้า ประสบการณ์ของผมที่เกิดในขณะรับการนวด ซึ่งเคยเล่าไว้แล้วเป็นตัวอย่างที่ดีของปรากฏการณ์ทำนองนี้ ในขณะที่ผู้บำบัดนวดที่เท้าของผม ผมก็เกิดความรู้สึกผ่อนคลายมาก และทันใดนั้นก็เห็นภาพที่มีรายละเอียดชัดเจนว่า ผมเคยเป็นนักบวชในตะวันออกใกล้สมัยโบราณ หากคุณเกิดความทรงจำชนิดนี้ หรือแม้แต่เศษเสี้ยวของความทรงจำ ขอให้จดลงในบันทึกของคุณ คุณอาจจะเห็นได้ในเวลาต่อมาว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมทั้งหมด หรือคุณอาจจะขยายความทรงจำนั้นๆได้ ด้วยเทคนิควิธีการต่างๆที่กล่าวมา ประเด็นสำคัญสุดท้ายที่จะกล่าวก็คือ อย่าได้ประหลาดใจ ถ้าเทคนิคการรำลึกความทรงจำที่กล่าวมา หรือแบบฝึกหัดในบทถัดไป เกิดนำพาคุณไปยังที่ที่ไม่ใช่อดีตชาติ ทุกครั้งที่ผมช่วยคนไข้ทำการระลึกชาติ ผมไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่า ภูมิปัญญาระดับสูงของพวกเขาจะนำพาเราไปที่ใดบ้าง แต่จุดหมายปลายทางมักจะเป็นอดีตชาติชาติหนึ่ง หรือชุดหนึ่ง แต่บางครั้งปลายทางที่ไปถึงกลับเป็นสมัยที่เขาเป็นเด็ก หรือสถานบำบัดรักษาสักแห่ง หรือเป็นสถานลึกลับที่สว่างไสว คล้ายกับสภาวะกึ่งกลางระหว่างภพ แต่ในทุกกรณีก็ล้วนขึ้นอยู่กับปัญญาแห่งจิตใต้สำนึกของคุณเอง ที่เป็นผู้ตัดสินใจเลือกที่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ในการแนะนำคนไข้ให้ระลึกอดีตชาติ ผมมักจะรู้สึกเหมือนเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมเดินทางเท่านั้น คุณอาจจะได้พบกับสถานที่และประสบการณ์ใหม่ๆ เมื่อใช้เทคนิคในข้างต้น ซึ่งบางทีก็อาจจะเป็นสถานที่หรือประสบการณ์ซึ่งแตกต่างจากที่บรรยายไว้ในหนังสือเล่มนี้ หรือสถานที่ที่ผมไม่เคยพบมาก่อน จงเปิดใจให้กว้าง พร้อมรับความเป็นไปได้ที่จะพบกับสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดไว้ก่อน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น ก็มักเป็นปัจจัยที่ช่วยให้เติบโตได้มาก แทนที่คุณจะได้เห็นอดีตชาติ คุณอาจจะได้ไปยังที่บางแห่ง เพื่อที่จะไปอ่านบันทึกลึกลับ เช่นประสบการณ์ของเบธที่กล่าวไว้ในบทที่เก้า หรือคุณอาจจะได้พบคนที่คุณรัก ภายในสวน และให้คำแนะนำเพียงคำเดียวแก่คุณ ดังที่พ่อของเบสซี่ให้เธอในบทที่ห้า คุณอาจจะได้ประสบกับสัจภาวะอื่นๆในมิติอื่น ซึ่งอยู่พ้นจากกาลเทศะปกติที่เราเคยรับรู้กันมา จงปล่อยให้การเติบโตของคุณ พัฒนาไปทางการก่อยานทัศน์ และรูปแบบที่ปราศจากกรอบกำหนดตายตัว คุณจะเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ตราบเท่าที่คุณยังรู้สึกสนุก และไม่พยายามวินิจฉัยประสบการณ์ของตัวเอง โปรดจำไว้ว่า ถ้าเกิดมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเกิดปัญหา คุณก็อาจจะพบกับนักสะกดจิตบำบัดเพื่อแก้ไขปัญหานั้นๆ อย่างไรก็ตาม คนส่วนใหญ่ที่รำลึกกลับไปยังอดีต ไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็กหรือในอดีตชาติ หรือในที่อื่นๆ ก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกไม่สบายหรือวิตกกังวลแต่อย่างใด ผมเคยทำการรำลึกอดีตชาติให้กับคนมามาก และบางครั้งก็เป็นกลุ่มใหญ่โดยไม่เคยมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลย คุณจะไม่ถูกกักไว้ในที่ที่คุณไปอย่างแน่นอน คุณมักจะมีทางเลือกที่จะลืมตา หรือจะลอยตัวอยู่เหนือประสบการณ์ได้ คุณเลือกได้อยู่เสมอ จิตใต้สำนึกของคุณนั้นยังคงอยู่ในที่ในทางเสมอ และจะไม่ปล่อยให้ปัญหาที่คุณจัดการไม่ได้เกิดขึ้นเป็นอันขาด สุดท้ายนี้ เทคนิคทั้งหลายซึ่งช่วยในการรำลึกอดีต หรือกระทั่งช่วยคุณสามารถสัมผัสกับนัยยะบางอย่างเหล่านี้ มิได้หมายความว่าจะมีเพียงเท่านี้ จากการศึกษาพบว่าการรำลึกอดีตชาติอาจจะเกิดจากการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตในพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของสมอง หรือจะเกิดจากการย้อนความทรงจำในระหว่างการใช้ยา หรือเกิดจากอาการทางจิตอื่นๆ หรือการอยู่ในสภาพโคม่าหรือใกล้ตาย หรือการถอดวิญญาณ ตลอดจนวิธีการลึกลับวิธีการอื่นๆ การศึกษาสำรวจเรื่องทำนองนี้ก่อให้เกิดความตื่นเต้นและความปีติ เมื่อคุณตระหนักได้ว่าคุณยิ่งใหญ่กว่าอัตตาและบุคลิกภาพของคุณในปัจจุบัน ตัวคุณที่แท้จริง ตัวคุณที่เป็นอมตะ ก็คือตัวคุณที่ปราศจากกายสังขารหนึ่ง ไปสู่อีกกายสังขารหนึ่ง จากชีวิตหนึ่งไปสู่อีกชีวิตหนึ่ง ช่างน่าตื่นเต้นเสียนี่กระไร ที่ได้พบกับตัวตนที่แท้ของตัวเราเอง จบเนื้อหาของข้ามภพย้อนเวลาเยียวยาปัจจุบัน Through Time into Healing ที่จริงแล้วยังมีเนื้อหาที่เป็นส่วนเสริมที่เกี่ยวกับวิธีการรำลึกอดีตชาติ แต่เนื่องจากผมเคยทำเนื้อหาอันนี้แล้ว ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนในเพลย์ลิสต์ที่ชื่อว่ากระบวนการเพื่อการตื่นรู้ เลยเห็นว่าไม่ควรจะทำซ้ำซ้อน ดังนั้นจึงขออนุญาตจบเนื้อหาของข้ามภพใน อี พี นี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับ